บายดียามแลงพี่น้อง พอดีมีผู้บ่าวลาวมาซอย มาอุดหนุนอันตำข้าวปุ้นกับปิ้งจามนางอ้น
ตำข้าวปุ้นเจ้า 20 พัน
เออ <laughs> ตอนนี้น้องสุดหล่อเพิ่นมาซื้อ เพิ่นมาซื้อของนางอ้นนั่นล่ะ ก็เลยถามเพิ่น ก็เลยเอาข้าวปุ้นนำ
ได้ขายของอยู่ได้มื้อนี้ได้
เออ
ได้ขาย
ได้ขายได้มื้อนี้ค่ะ
น้องสาวข่อย
ถ้ามาก็สบายดี อ้ายน่ะครกหนึ่ง
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์น่ะเด้
อันหนึ่งเนาะ พ่อพันธุ์อีกเด้
เออ
สะน้อยอีกเด้เนาะ แล้วก็
เออ
อ้ายแม่อีก แล้วก็ป้าอีกเด้ ป้า เออ หกครกเด้
เออ แม่นหยังน่ะ เอาน้องเมฆออกมาบ่ เก็บไว้ แนวขายเด่น แนวขายเจ้า ผู้บ่าวอยู่พุ้น แต่ว่าข่อยก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เออ มันหวงอันนี้มันนะ มันหวงอันแนวย่างเจ้าแม่อ้น มันบ่ให้ตัวนั้นมาใกล้ มันหวงแนวย่างเด้ มันย่านหมาตัวนั้นมากิน เออ เออ น้องสาวของมาเนี่ย รอบเด็กกับลูก
มีแต่ห่อใหญ่ๆ เนาะ
น้อยก็มีได้
ห่อใหญ่ๆ บ่ซื้อให้กินแหละ
เออ เห็นบ่ปะนะ
15 พันเลย
เนาะ ห่อ 15 พันมันก็บ่ได้
เออ
เปลือง
ห่อหนึ่ง
เอาไปกินห่อ
ไม่ เออ นี่ลูกค้าผู้บ่าวรอนั่งอยู่มอไซค์ นางอ้นถามมาลูกค้าสั่งบ่ว่าซั่น ผู้บ่าว เออ บัดนี้จักสิแล้วง่ายบ่ บ่นอนรถห้างอยู่นี่มื้อนี้เนาะ มืดก็มืดแล้ว สิซ่อมได้ล่ะบัดนี้ เออ มีอยู่เด้ อ้ายเห็นเขาเอาอยู่เด้ อยู่ข้างนี่เป็นต้นบักใหญ่เลยล่ะ เออ เราอยากเอาไปกินกับอันนั้นเนาะ แม่นกับตำ ขอบใจเด้อ <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นมายามมื้อแลงพี่น้อง อันนั้นบ่าวเต้มันก็เลิกงานมาพอดี บ่าวเต้มาแต่สวรรค์มื้อเดียว โอ้ย เพิ่นเก่งอีหลีพี่น้อง มาหาลูกกับเมียพี่น้อง มาแต่สวรรค์หมดเลย เที่ยวเกือบคู่มื้อเนาะ เออ เก่งอีหลีเด้อพี่น้อง คันบ่อดทนอีหลีนี่ดู อีกแล้ว อีกแล้ว เอาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง คิดมากอีกแล้ว
ถ่ายแล้วปุ๊บเอา
พี่น้อง
อ้อน อ้อน อ้อนว่ะ มึงเมื่อแล้วบ่ว่ะ เออ มึงเมื่อแล้วว่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย ย้อนฮักผัวนี่แหละ
อยู่ว่ะ
เออ ย้อนฮักนี่แหละเนาะพี่น้อง
ฮักเบิดหั้นแหละ ไผก็ได้ ผัวไผ ไผก็แพงเบิดหั้นแหละ
เอาตำ
สาวที่คนนี้ค่ะ อายุแก่นะ
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นเว้าเองนะพี่น้องเด้อ
ความฝัน
ในความฝันนะ โอ้ ในความฝัน เออ
ให้แท้ให้ว่าในความฝัน
แต่ว่าเพิ่นเว้าในคลิปเพิ่นความเป็นจริงอ่ะ เพิ่นเว้ามัน โอ้ พี่น้อง ในความฝันเนาะล่ะ ถึงสิฝันก็เครียดเด้เนาะ ตอนนอนนะเนาะ
ฮู้เมื่อขึ้นมามันยังมีความเครียดอยู่ได๋ ยังรู้สึกแบบอึกอึกอึกอยากไห้
<laughs> กำลังว่าได้ปิดร้านกับนางดาว บ่าวเต้มาพอดี ว่ามีตำทะเลบ่ป้าว่าซั่น เอามีอยู่ แต่เพิ่นอยากกินตำข้าวปุ้นดอกทีแรก ข้าวปุ้นก็ยังอยู่ก่อน
ยังน้อยนึง เออ ตำใส่กุ้งสด
เออ เออ เอา
ใส่จานนี้ได้บ่ จานใหญ่นะ
กุ้งบ่หลาย
เออ
ก็ตื่มกุ้งให้หลายๆ เนาะ
นั่นแหละ ว่าหลาย
ราคาจิจ๊ะ
เออ
ตื่มกุ้งให้กัน
เออ
สองโตตื่มนะ
อยู่นำกัน อยู่นำน้องก็อาศัยกันนะพี่น้อง
โอ้ นี่เดี๋ยวบักหุ่งก็มีนะสู
มี มีเอามาก็ยังว่า
หน่วยน้อยๆ นะ
เออ เอาแม่เอามา แม่หมอนเอามาก็ยังว่า เออ เอาหุ่งใส่นำบ่
สบายดีพี่น้อง
โตส่ำกันเลย
เก็บเครื่องเก็บของว่าสิเข้าเมือ
สร้างใหญ่ส่ำกันเลย แล้วเก็บแล้ว มื้อนี้บ่หนาว แล้วก็เลยอยู่เดิกได้มื้อนี้ เดิกแล้ว 2 ทุ่ม
คือจังบ่แม่นยามหนาวแล้ว มันสิเข้ายามปกติแล้ว
บ่ อ้ายยังบ่ได้วิดง่าย
โอ้
มีเรื่องสิบอก สิแถลงการณ์เด้อพุ่นนะ บ่ แถลงแล้วชี้แจง
ข้อยสิไปเฮ็ดแอปว่าเป็นไมค์ใส่ผู้เจ้าหลายๆ ไมค์
เรื่องพี่ซัง
เอาเรื่องพี่สร้าง มีผู้ใหญ่ใจดีสิซื้อข้าวให้ 50 โลเดี๋ยวนี้หั่น เออ ให้อ้นน้อย เออ
นั่นแหละ
สิบอกให้ซุมเจ้าเข้าใจซะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อข้าวให้ 50 โล มื้อวันที่ 25 เออ สิเฮ็ดคลิปบอกก่อนเด้อ อย่าดราม่า บอกแล้วก็คือจบ เออ ให้น้องมนต์น้องเพชร ข้าวหั้นสิซื้อให้อ้นน้อยเป็นคนนึ่งมาสู่กันกิน แม่น้อยพ่อวันก็กินได้ ลาวบอกค่ะ บ่ต้องว่าข้าวมึงข้าวกู ข้าวกูข้าวมึง ลาวสิเป็นคนรับผิดชอบให้ ให้กินนำกัน ให้อ้นน้อยเป็นคนนึ่ง และน้องมนต์น้องเพชรอยากกินละกินไปเลย บ่ต้องมาเว้าว่านั่งจกข้าวผู้นั้นจกข้าวผู้นี้ เออ เพิ่นบอก อันนี้เพิ่นโทรมาบอก จุดประสงค์เอื้อยลาวหาอยากแบบนั้น ว่าซั่นซะ ลาวสิซื้อให้เดือนละ 50 โล คู่เดือน ลาวเว้าแนวนี้เด้อ เว้ากับข่อยนั่น เออ ให้เข้าใจไว้ซะ บาดนี้ฮะ แล้วอย่าสู่ได้มีดราม่าว่า เออ น้องมนต์กินข้าวผู้นั้น น้องเพชรกินข้าวผู้นี้ แล้วมีปัญหากันเนาะ ข้าวก็มีแล้ว ติบข้าวก็มี ข้อยก็เลยบอกเอื้อยลาว ข้อยบ่อยากให้ลาวลำบากกับข้อยปานนั้นดอก ข้อยน่ะ แล้วแต่มื้อ มื้อกินมื้อบ่ ข้อยบ่แม่นคนกินข้าวหลายปานนั้น ลำพังบ่าวเพชรลาวอยาก ข้อยแล่นไปซื้อเอาอยู่ทางแบง 20 พัน บ่ ลาวว่าลาวบ่อยากให้ซื้อ อยากให้กินนำอ้นน้อยหั่น อยากให้กินนำกัน เออ ไอ้อ้นน้อย ทราบไว้ซะเด้อนางอ้นน้อย
ฮู้แล้ว
ฮู้ไว้นำกันซะเด้อ เออ ลาวน่ะสิเป็นคนรับผิดชอบให้ เออ แล้วเราก็อยากให้สาวจีดนะมาเบิ่งออโต้ เออ มาเบิ่งออโต้ เลี้ยงน้องออโต้ ลาวสิรับผิดชอบไปค่าเลี้ยงดู มีแต่แนวนั้น
โทรลมแล้วอีแม่
อยากซัพพอร์ต
โทรลมกับลาวแล้ว
เออ
ลาวว่าหมดเดือนนี้
ลาวก็อยากซัพพอร์ตไปทางนี้ ลาวเว้าหั่น แต่ให้ผู้อ้นน้อยเป็นคนนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เอามาแล้วเห็นแล้วจ้ะ
เว้าให้ฟัง อย่าสุไปด่านั่น
มาก็เอามา
แล้วก็เว้าเรื่องว่า ช่างบ่อายเนาะ ยังกล้ามานั่งขายหน้าบ้านเขา เว้าให้เขาจังซั่นจังซี่ ข้อยไปเว้าอีหยังให้ไผ ฮะ ข้อยไปเว้าหยังให้ไผ
บ่แล้ว บ่อยากให้ออกมาแล้ว บ่อยากให้ออกมาใกล้ถนนนะ เออ ให้อยู่ เออ
กล้ามาขายของอยู่หน้าบ้านเขาอีหลอ พูดใส่เขาด่าเขาขนาดนั้นว่าซั่น กูไปด่าไผตอนใด หืม กูไปด่าไผตอนใด กูเว้าพื้นว่าคนเฮาเฮ็ดคลิปอยู่นำกัน ถ่ายคลิปนำกัน มันก็เห็นเบิด บ่ช่องใดก็ช่องหนึ่ง แม่นบ่อ้น เว้าพื้นเด็กน้อย เว้าพื้นมานา
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้
เออ มานามันแล่นไปหม่องเขาเจ้าก่อสงก่อสร้าง พ่อเฒ่าวันแล้วก็ถ่ายคลิปมันก็เห็น ข้อยเว้าแบบนี้ กูไปด่าพ่อเฒ่าวันตั้งแต่แบบใด ตอนใด กูด่าลาวแบบใด กูถามสูแน่ เออ กูแค่เว้าว่า เออ กล้องผู้ใดถ่ายไปมันก็เห็นเบิด บ่ว่าไอ้เพชรเฮ็ดหยัง อ้นน้อยมันถ่ายมันก็เห็น บ่ว่าอ้นน้อยมันเฮ็ดหยัง กล้องกูมันก็เห็น ถ้าสูอยากจับผิดคนน่ะเนี่ย เออ บัดนี้พอเห็นลูกกูอยู่ในช่องเขาเจ้า สูก็ไปเว้าไปด่า เว้าใส่เด็กน้อย ว่าแม่พ่อแม่บ่เบิ่งนู่นนี่นั่น เออ คนเฮาน่ะ คือกูเว้าแหละ อันใดมันบ่จบบ่งาม หรือว่ามันเบิ่งแล้ว เออ มันเป็นตา มันเกิดดราม่งดราม่า ก็เซฟเซฟกัน ก็แค่นั้นเอง แม่นบ่ละอ้น เออ มึงเซฟกู กูเซฟมึง แบบนั้นแหละ เออ เพราะว่าครอบครัวข่อยคนมันมักจ้องจับผิดอยู่แล้ว แม่นบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตาม เฮ็ดหยังเขาก็จ่มเขาก็ด่า คือกินข้าวน้องนี่ เขาก็จ่มเขาก็ด่า เออ สูก็เห็นเวลากูกินของเขา บัดเขากินของกู สูก็บ่ได้เห็น มีแต่แนวนั้นแหละ กูก็เว้าความเป็นจริงอันนี้ ข้าวต้มขนมบางเทื่อกูก็ซื้อให้ลูกให้หลานอยู่ เออ กูซื้อ เออ
อ้ายน้องกัน มีหยังก็แบ่งปันกัน
คือรถคือลานี่แหละ เออ กูบ่มีรถเมือห้องเด้ออ้นเด้อ เอื้อยขี่เด้อ มื้อนี้เด้อ เอื้อยเติมน้ำมันให้ กูเอาเมือ เออ เอาเมือโลด เอามน เอาเมือโลด ขี่นำกัน ถ้ามันฮ้างมันเพก็ซ่อม มันว่าก็ซ่อมนำกัน ขี่นำกัน แม่นบ่อ้น
ถูกต้อง
เอื้อยน้องกัน
คัน เออ มันมีคนว่าอยู่ ถ้าเกิดรถเขาพังอะ สาวมน เอาพังข่อยก็ซ่อมแหละเนาะ
เออ ถ้ามันพังเฮาก็ซ่อม เฮาก็รับผิดชอบในส่วนที่ของเฮาเฮ็ดเพ
อันนี้บ่แม่นว่าเฮามาตอบโต้เพิ่นเด้
เออ อยากเว้าให้เข้าใจ
มุมมองของเฮา
แม่น เฮ็ดของน้องฮ้างมันก็ต้องซ่อม มันก็
เรื่องข้าวเรื่องน้ำนางอ้น เราบ่ได้มีปัญหา เออ กินโลด เอามนเอ้ย เจ้าอย่าคิดมากหลาย คนอื่นเว้า เฮาบ่ได้เว้า เฮาเอื้อยน้องกัน เจ้าอย่าคิดมากหลาย บางเทื่อคนเฮาน่ะ คนอื่นเขาเว้าใส่เฮา เฮาก็คิดมาก เฮานี่มันมาบังเบียดเอื้อยน้องบ่ หรือจังใดบ่อ้นบ่ กูบังเบียดสูบ่ กูนั่นบ่ ผิดอกผิดใจ
หลาย บางทีอ้นก็บอกเอื้อยนะ ปล่อยวางเนอะเอื้อยเอ้ย
กูก็คิดหลาย บ่คิดก็บ่ได้
ผ่านไปแน่ บอก
กูก็ถามว่าสูอุกอั่งคือเขาเว้าบ่ อุกอั่งอีหลีบ่ กูมาเพิ่งพาอาศัยสูนี่ สูเป็นคือเขาเว้าบ่ โอ้ย เฮาบ่ได้คิดหยัง อีอ้นมันก็ว่า เออ มีแต่เขาเจ้าเว้าเองเออเองเบิดทุกอย่าง ครอบครัวเอื้อยน้องเฮามันบ่ได้เป็นหยัง
บอกเอื้อยอยู่ปล่อยผ่าน มีแต่ขอแต่อ้ายเอื้อยน้องน่ะ เข้าใจกันละอย่า ฮักแพงกันละอย่า ปล่อยผ่าน แต่ว่าเออมนลาวผัดอยากเว้าบัดนี้ เขาเว้าให้เฮา เฮาก็อยากเว้าให้เขาคืน ลาวผัดว่าคิดแนวนี้
เฮามันบ่ได้เป็นคือเขาเว้า เขามาใส่ร้ายป้ายสี
แต่ว่า
เออ
แฮงตอบผัดแฮงหลาย คือว่าก็เลยอย่า
หลายก็ซ่างอ้น มันบ่เกี่ยวดอก เฮาในส่วนของเฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดผิด เขาสิมาให้เฮามันก็บ่ได้ มันก็บ่ถูกต้อง นั่นมันบ่แม่นแนวสิไปผิดไปแม่น เพราะเขาสิมาด่าเฮาบ่ได้ตายแล้วยัง เออ คืออันข่อยนอนในเฮือนนางอ้นใหญ่น่ะ ข่อยนอนตื่นสวยหรือบ่ตื่นสวย สูสิฮู้นำกูบ่ กูตื่นแล้วกูบ่อยากลุก มันหนาว ลุกมาเฮ็ดหยัง บ่ได้มีแนวเฮ็ด เออ บัดนี้เขาถ่ายกล้องไปถ่ายคลิปไปก็ว่า เออ มาบ้านเฮือนเขาแทนที่สิลุกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เอ้า กูบ่ได้แม่นขี้ข้าเขาใด กูอยากเฮ็ดกูก็เฮ็ด กูบ่อยากเฮ็ดก็เรื่องของกูใด บ่แม่นมาเฮือนพี่เฮือนน้องก็สิเฮ็ดเบิดทุกอย่าง มันก็บ่แม่น แนวเฮ็ดก็เฮ็ด แนวถ้วยชามเฮากิน เฮาเฮ็ดแม่นบ่อ้น เฮาก็เละ เฮาก็ล้าง เฮาก็เก็บ เฮาเฮ็ดอยู่แล้วในตรงนั้นนะ โอ้ย สิมาให้ข่อยเฮ็ดเก็บบ่อนอยู่บ่อนนอน ถูเฮือนถูซาน โอ้ มันบ่แม่นได้ กูเป็นเอื้อยได้ กูเป็นน้อง เออ มันก็แล้วแต่คนละว่า เอื้อยก็เฮ็ดให้น้องได้ แต่ว่าคนเฮาความคิดมันบ่คือกัน ว่าซั่นซะ
เออ ครับ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดของน้อง แบบว่าเฮานอนห้องนั้น สมมุติว่ายกตัวอย่าง
แม่น
เฮาก็ทำความสะอาด
เฮาก็เฮ็ด เฮาก็เมี้ยนในส่วนของเฮา
เฮาก็ล้างอันที่เฮาเฮ็ดนั่น
เออ นะ เฮากินข้าวตัวใดเฮาเฮ็ด เฮาล้าง เฮานั่น เฮาเฮ็ด เฮาเมี้ยนตรงนั้น
เฮาสิไปกินแล้วถิ่มไว้ เออ น้องว่าอันนั้นก็บ่แม่น เพราะว่าไปเฮ็ดอ้นน้อยอ้นใหญ่คือกันนะ แม่นบ่ล่ะ
เฮาก็เฮ็ดซอยกัน กินนำกันนั่นแหละ
เออ
เออ เพราะว่าสิมาให้เฮาอันนั้นอันนี้กันเลยมันก็บ่ได้แหละ เออ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนำแน่ เออ ว่าพื้นเอื้อยน้องกันมันก็อาศัยกันหมดหั้นแหละ ข่อยอาศัยเจ้า เจ้าอาศัยข่อย ถ้าเขาไปเมืองไทยเขาบ่มีพี่มีน้อง เขาสิอาศัยไผ ถ้าบ่อาศัยข่อย ก็รถข่อยนี่แหละมาฮับเขา
นั่นน่ะ
พาไปหั่นไปนี่ เขาไปเมืองไทยเขาอาศัยอันซุมที่เว้าบ่ อาศัยได้บ่ ซุมที่คอมเมนต์นะ มันอาศัยบ่ได้เด้ มันได้แต่เห่าอะ เออ อันนี้เว้าความเป็นจริงบ่ มันอาศัยบ่ได้ ไล่มันหนี แค่แม่มานอนอยู่นี่ มันเฮือนพ่อมึงจะบ่ มึงจะสิมาไล่กูหนี เออ แล้วแต่กูอยากนอนแหละ บ้านกูก็เช่าอยู่ เออ มื้อใดกูมีรถเมือกูก็เมือ บ่มีรถเมือกูก็บ่ได้เมือ คนเฮาเวลามันลำบาก เอื้อยน้องอันนี้เข้าใจกัน เฮาก็ดีใจ เออ คืออ้นน้อยเนี่ย เออ มันก็บ่ได้หยังมากมาย เว้าพื้นพี่พื้นน้องเฮาก็แพงเบิด ถึงสิบ่แม่นพ่อเดียวแม่เดียวข้อยก็แพงมัน อ้นน้อย มีหยังเอื้อยน้องก็เว้าให้กันได้ บ่หมายถึงว่าเว้าบ่ได้เลย มันก็บ่ได้ ก็ต้องเข้าใจเอื้อยนำ บางเทื่อเอื้อยเว้า อยากให้น้องเข้าใจเอื้อย เอื้อยก็เข้าใจน้อง น้องก็สามารถเว้าให้เอื้อยได้ ถ้าอันใดมันบ่จบบ่งาม เออ
เบิ่งแม่รถไปไว้บอล
มีแต่แนวนั้นแหละ เออ
เออ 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 หาเราไปนั่งมันรถวิ่งอะ
คิดฮอดแม่ได้บ่เห็นแม่
เอาซ้ำเด็กน้อยหั่น จะสิไปเว้าไปว่าอะไร
เอาซ้ำๆ นี่ล่ะ
ขึ้นไปไส
ที่นอน
โห น่าจะมานอน
เออ ที่นอนว่ะ
หิวนอน อยากนอน
แม่ไปนอน
เออ อยากว่าไปนอน
ขึ้นไปไส ขึ้นไล่แม่พูดกับป้าลุง
โอเค โอเค เอานะ เอา เอาละแม่ลาซะ เออ ไปไทยนั่นไปอยู่เอาใส่กัน
บายบายจ้ะ ไปไป
โอเค ไป โอนนะ โอนละ
ขึ้น